MARU SHOP ไม่ว่าจะเติม Robux จ้างฟาร์ม กดผล กด game pass เกมต่างๆ หรือมองหาไก่ตันสุดโหด นี่เลย ร้าน MARU SHOP บริการครบจบในที่เดียว อย่าลืมติดตามเพจเพื่อจะได้รู้โปรโมชั่นเด็ดก่อนใคร ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เลมอนช็อปรับกด game pass map Shindo กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ใหม่นะคะ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Shindolife นะคะ พี่มาอยู่หน้านี้แปลว่าจะต้องมีโค้ดใหม่แน่นอนนะคะ ตอนนี้มีโค้ดมาใหม่นะคะ2โค้ดนะคะโค้ดแรกนะคะ นี่โค้ดแรกนะคะจะได้ 50 spin แล้วก็ 5,000 RELL Coin นะคะ สามารถใส่กันได้เลยนะคะ อันนี้ เอ้าเน็ตหลุดเน็ตหลุดนะคะเมื่อกี้นี้เข้ามาใหม่นะคะ ก็ spin ที่ใส่ไว้แล้วก็ RELL Coin ที่ใส่ไว้เมื่อกี้หายไปด้วยนะคะแถมหายไปอีก2 spin ด้วยนะเพิ่งใส่ spin ครั้งแรกแล้วเน็ตหลุดพอดีเลยนะคะพอเน็ตหลุดแล้วมันรีกลับไปนะคะทำให้หายไปเลยนะคะ มาใส่โค้ดที่ 2 กันนะคะ สามารถใส่ได้เลยเหมือนกันนะคะ ก็โค้ดนี้จะได้ 200 spin นะคะ ไม่ได้ RELL Coin นะคะก็เท่ากับว่า 2 โค้ดนี้จะได้รวมกัน 250 spin แล้วก็ 5,000 RELL Coin นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะพี่ก็จะพามาตีเจ้า8หาง gen 3นะคะ คราวนี้บอกเลยว่าไวมากนะคะ ก็จะใช้ร่างของเงานะคะแล้วก็ skill ที่ 3 ของทรายเหล็กนะคะ แล้วก็ใช้ในส่วน sub ability นะคะเป็นEarth Star Winter นะ ก็คือภูเขาน้ำแข็งนั่นเอง แต่ว่ารูปมันไม่ขึ้นให้นะคะ พี่ใส่อยู่ในช่อง F นะคะ มันไม่ยอมขึ้นนะ อาจจะเป็นที่เน็ตของพี่ก็ได้นะคะ แต่รีหลายทีมันก็ไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เจ้า Companion Boss Ghost Rider นะคะ เอาไว้ล่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตีที่ 10โมง36 นาทีแล้วกันนะคะ อ่ะ ก็แปลงร่างเงาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เรียก Companion Boss ออกมาด้วยนะคะ มารอแล้วนะ 36 อ่ะ ไปเลย ลงไปถึงก็ใส่ทรายเหล็กเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเงาไปเลยนะคะ นี่วิ่งมาก็เจอแล้วนะคะ2 skill นะคะ จากนั้นก็พยายามกระโดดหนีมันหน่อยนะคะ ให้มันไปตีกับเจ้า Companion Boss นะคะ แต่มันก็พยายามจะมาหาเราอยู่ดีนะคะ ก็พยายามหลบหนบหน่อยนะกันนะคะ มันจะได้ไม่ขัด skill เรานะคะ นี่ก็ใส่ทรายเหล็กได้อีกรอบนึงมันพ่นหมึกแล้ว เตรียมตัววิ่งเข้าไปแล้วก็ปล่อยภูเขาน้ำแข็งที่หัวมันเลยนะคะ นี่ แล้วก็ใส่เงาไปอีกรอบหนึ่งเอา กด double C นะ นี่36 37 วิ 39 วินะคะ 39 วินะคะ ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ไวมากๆเลยนะคะ ก็ใช้แบบเมื่อวานเลยนะคะ แต่เพิ่มเติมที่ภูเขาน้ำแข็งนั่นเองนะคะ ใช้ภูเขาน้ำแข็งเข้ามาเพิ่มทำ damage ได้เยอะมากเลยนะคะ ใช้เวลาฆ่าเจ้า8หาง gen 3ไปแค่ 39 วินาทีเท่านั้นนะคะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะคะและคลิปนี้นะคะก็มีโค้ดนะคะ2โค้ดนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็วิธีตีเจ้า8หาง gen 3นะที่ไวมากเลยนะคะ ถ้าคนตีบ่อยๆก็น่าจะใช้เป็นอยู่แล้วนะคะ พี่ก็ลืมนะคะเมื่อวานนี้พอน้องๆพิมพ์คอมเมนต์มานะคะ พี่ก็เลยเอามาใช้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า